สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาดูสวนทุเรียนนะคะ ภาคอีสาน จังหวัดมุกดาหารนะคะตำบลหนองสูงค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนปลูกได้1 ปีนะคะ ปีที่แล้วเขาเพิ่งปลูกนะคะ ปีนี้เรามาที่เดิม เรามาเพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือมาหาหน่อไม้ แต่ว่าก่อนจะขึ้นภูเขาไปหาหน่อไม้นะคะ ก็จะนี่ค่ะ ต้องผ่านสวนทุเรียนสวนนี้ แล้วเราก็นี่เข้าไปในช่องนี้เพื่อไปหาหน่อไม้บนภูเขานะคะ ครบรอบ1 ปี ปีนี้ เรามาหาหน่อไม้เหมือนเดิม มาเจอต้นทุเรียนต้นเดิมนะคะสวนเดิมนะคะ1 ปีผ่านไปโตขนาดนี้แล้วค่ะ สวนทุเรียนบ้านนาหนองแคนนะคะตำบลหนองสูงอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ทุเรียนอายุ1 ปีที่เขาปลูกไว้นะคะ เจ้าของสวนไม่อยู่ค่ะวันนี้เราเข้ามาหาหน่อไม้ เราก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อน